นะครับไฟแรงมากนะครับผมตัวนี้ ครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเตาแคมปิ้งนะครับเตาปิกนิกนะครับตัวนี้จะพิเศษมากจะมีตัว บังลมด้วยนะครับผมตัวนี้จะมีที่บังลมนะครับแล้วก็ ตัวขานะครับผม จะมีตัวขานะครับผมสามารถแยกได้นะฮะแล้วก็ นี่นะครับมีตัวขานะครับผมแล้วก็จะมีตัววาล์วนะครับสามารถเสียบแก๊สกระป๋องยาวได้เลยแล้วก็ ครับผมมีตัวจุด เราสามารถจุดได้นะครับตัวนี้ สามารถจุดได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยว ตัวนี้จะมีกระเป๋าเก็บนะครับสามารถใส่กระเป๋าเก็บได้เลยนะครับใส่กระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเราจะจุดให้ดูนะฮะ นี่เราก็เอาค่อยเข้าตรง วาล์วนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ปรับได้ครับ ครับแล้วก็หมุน หมุนให้เข้านะครับแล้วก็ ปรับที่วาล์วได้เลยครับเปิดแก๊ส ปรับได้ครับ ครับจุดนี้นะฮะ นะครับไฟแรงมากนะครับผมตัวนี้ นี่เราปรับได้ครับ นี่นะฮะ ครับสามารถเปิดปิดได้ครับผมตัวนี้ ครับผมใครสนใจสั่งซื้อก็สอบถามได้เลยนะครับ